ท่านเจ้าคุณก็บอกว่าวันคืน ก็ผ่านไป ก็มีกลอนบทหนึ่งที่เคยจำไว้ ท่านว่า เราจะผ่าน โลกนี้แต่เพียงหน จึงกุศลใดๆที่ทำได้ หรือเมตตาซึ่งอาจให้มนุษย์ใด ขอให้ฉัน ทำและให้แต่โดยพลัน อย่าให้ฉันละเลยเพิกเฉยเสีย หรือผลัดผ่อนอ่อนเพลีย ไม่แข็งขัน เพราะตัวฉันต่อไปไม่มีวัน จะระรันทางนี้อีกทีเลย ในชีวิตผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เมื่อเช้า ได้ฟัง ชีวิต ของพระอาจารย์หลวงพ่อ ตั้งแต่เมื่อครั้งที่ท่านเป็น อัมพาตล้มป่วย แล้วก็มีตาผ้าขาว มาช่วยรักษา ตอนนั้นท่านก็ตั้งใจว่าถ้ามีใครผู้หนึ่งผู้ใดเนี่ย มารักษาท่าน ให้หายจากอาการเป็นอัมพาตได้เนี่ย ก็จะรักษาอุทิศชีวิตนี้ทั้งสิ้น เพื่องานเผยแผ่สมาธิ เพื่อพุทธศาสนาเพื่อชาวโลก นี่คำว่าอุทิศชีวิต ก็เป็นคำที่ เราฟังดูก็เป็นคำที่ยิ่งใหญ่ แต่ว่าชีวิตของเราเนี่ยมันก็เป็นขณะหนึ่งขณะหนึ่งที่มันล่วงไป เราก็ลองชิมลอง ดูในความรู้สึกในการที่ว่าเราจะอุทิศชีวิต อย่างหลวงพ่อท่านเราจะอุทิศได้อย่างไร เราก็ตั้งคำถามขึ้นมาว่าเราจะอุทิศชีวิตนี้ เพื่อพระพุทธศาสนาได้อย่างไรบ้าง เราก็ต้องย้อนไปดูว่าอะไรคือพระพุทธศาสนา หลักเบื้องต้น ที่ท่านบอกท่านสอน ก็เริ่มจาก สัพพปาปัสสะอาการนัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อม สัจจิตตปริโยทปนัง การชำระจิตของตนให้ขาวรอบ เอตังพุทธานาสาสนัง นี่เป็น คำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นพุทธศาสนา ทีนี้อย่างตอนเช้าเราตื่นขึ้นมาก่อนที่จะทำกิจการงานใด เราก็อุทิศชีวิตนี้ลองดูว่าเราจะลองอุทิศชีวิตนี้เพื่อพระพุทธศาสนา อย่างที่ครูบาอาจารย์ ท่านได้พาทำ แล้วก็นั่งคูบัลลังก์ขาขวาทับขาซ้ายตั้งกายให้ตรงดำรงสติมั่น ระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ ให้มาดลบันดาลให้ใจของเราเนี่ยรวมเป็นสมาธิแล้วก็นึกพุทโธ ทุกครั้งที่เรานึกพุทโธไปเนี่ย ก็ให้เรารู้ว่าขณะนั้น ให้เรากำลังฝึกสติ <coughs> ฝึกสติ ฝึกสมาธิของเราทำจิตใจของเราให้ตั้งมั่น ในขณะนั้นก็เป็นขณะที่เรากำลังที่จะชำระจิตใจของเรา ให้มันผ่องใส เป็นขณะที่เรากำลังอุทิศชีวิตนี้เพื่อพุทธศาสนา แม้เรา อาจจะยังไม่ได้อุทิศชีวิตของเรา ทั้งชีวิตเราไม่ได้บวชเราเป็นฆราวาสญาติโยม เราก็อุทิศชีวิตนี้ โดยการทำตามคำสอนของพุทธเจ้า ก็เป็นการอุทิศชีวิต เพื่อพุทธศาสนาเช่นกัน อย่างเมื่อวานนี้มีการสอบ ธรรมศึกษาในสนามหลวง ในการสอบ ก็ต้องเป็นการวัดความรู้ ซึ่งเนื้อหา ที่สอบนั้น ก็เป็นเรื่อง เกี่ยวกับ ศีลธรรม เรื่องศีลธรรมเรื่องพุทธประวัติ เรื่อง เกี่ยวกับ ศีลนี้ก็เป็นเรื่อง วินัยธรรมะก็เป็นคำสอน ที่ใช้ในการฝึกปฏิบัติต่างๆนอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของการเขียนกระทู้ธรรมการถ่ายทอด ในสิ่งที่ตนได้รู้ว่าสามารถที่จะถ่ายทอดได้ไหม สิ่งสำคัญคือว่าขณะที่สอบนั้น ก็เป็นการวัดความรู้ในขณะนั้น แต่เมื่อเรารู้แล้วเราก็ต้องคิดว่าในแต่ละขณะในชีวิตมันก็เป็นการสอบอยู่ตลอดเวลาว่าเรารู้ไหม ว่าทำสิ่งนี้มันจะเป็นความเดือดร้อนต่อผู้อื่นทำสิ่งนี้ตัวเองจะเดือดร้อนรู้ไหม ถ้ารู้แล้วทำไหม ถ้ารู้แล้วยังทำก็แสดงว่ายังไม่รู้จริง ก็เรียกว่าในขณะนั้นๆเนี่ยเราสอบไม่ผ่าน แต่ถ้าเรารู้แล้วเราละเราเว้นได้ จากสิ่งที่เป็นบาปเป็นอกุศล อันนี้ก็เรียกว่า เราผ่านในแต่ละขณะขณะ เมื่อเรารักษา ไปเรื่อยๆก็ทำให้เราผ่านตลอดวัน ในก่อนจะนอนเราก็มานึกดูว่า วันนี้ เรามีบาปอะไรที่เราสามารถงดเว้นได้บ้าง มีบุญกุศลใดที่เราได้ทำให้ถึงพร้อมได้บ้างจิตใจของเราวันนี้เป็นอย่างไรตอนเช้าเป็นอย่างไรตอนกลางวันเป็นอย่างไร ตอนเย็นตอนค่ำเป็นอย่างไร เราก็มีการตรวจดู เดี๋ยวนี้เวลาที่คนเขาเรียกว่าเป็น สมาชิกหรือว่าชอบ เนื้อหา ข้อมูลในส่วนไหนเขาก็จะมีการติดตาม อย่างภาษาอังกฤษก็ subscribe บ้าง follow บ้าง ทีนี้ข้อมูลที่สำคัญที่เราน่าจะติดตามก็คือจิตใจของเรา ที่มันเข้าไปข้องไปเกี่ยวกับอารมณ์ อารมณ์สุขบ้างอารมณ์ทุกข์บ้าง ดีใจเสียใจ สิ่งต่างๆที่เราเจอในแต่ละวัน อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่มาปรากฏ แต่ถ้าเราไม่รับรู้ก็เรียกว่าเราตกข่าว ตกข่าวที่มันเกิดขึ้น ในทุกๆขณะ เมื่อเราตกข่าวเราก็ไม่รู้ว่า เราควรจะทำยังไง เหมือนกับคนไม่รู้ข่าว ถ้าไม่รู้ข่าว ก็ทำ ปฏิบัติตนเนี่ย ไม่ถูก ก็เกิดปัญหาเดือดร้อนขึ้นมา ตามหลัง นี่เราไม่รู้เท่าทันจิตใจในแต่ละขณะขณะ ความดีใจ ก็ทำให้เรา ลำบากได้เหมือนกัน ในความเศร้าใจเสียใจ ก็ทำให้เราลำบากได้เหมือนกัน แต่ถ้าเรารู้เท่าทันความสุขความทุกข์ การได้มาการเสียไป เรียกว่าการ ที่เราประสบกับโลกธรรมทั้งหลาย มันก็เป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์ให้รู้ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยมันไม่เที่ยง มันเกิดขึ้นมามันก็เสื่อมไปได้ แล้วก็รู้จักที่จะศึกษาเหตุปัจจัย ในการที่จะมีความสุขอะไรเป็นเหตุปัจจัยของความสุข ในการที่เราได้รับทุกข์ อะไรเป็นเหตุปัจจัยของความทุกข์ แล้วก็งดเว้น เหตุปัจจัยของความทุกข์ สร้างเหตุปัจจัยของความสุข มันก็เป็นการที่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ย มันดำเนินไปได้ หลวงพ่อท่านบอกว่าเราอาศัยสิ่งใด เราก็ต้องรักษาสิ่งนั้น เพื่อที่เราจะได้อาศัยสิ่งนั้นไปได้นาน นี่ชีวิตของเราที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เราตั้งคำถามว่าเราอาศัยอะไรมา เราก็อาศัยบุญกุศล อาศัยทานศีลภาวนาที่ทำให้เราได้มาเป็นมนุษย์ นี่ถ้าเราได้เรียกว่าเราได้สมบัติมาแล้ว เราไม่รักษาสมบัติไว้ ต่อให้จะเป็นสิ่งที่ดีเท่าไหนเนี่ย มันก็เสื่อมไปได้ นั้นของมีค่าถ้าเราไปวางไว้ ไม่ถูกที่ถูกทางมันก็เสียหายนั้นก็ต้องมีการเก็บมีการรักษา ดังนั้นชีวิตของเราเหมือนกันก็เป็นชีวิตที่มีค่า เกิดมาแล้วก็มีเวลาไม่นาน อย่างมากก็100 ปี ทุกวันนี้100 ปีก็ จะว่าถึงง่ายก็ง่ายมีเรื่อง การ แพทย์มีเรื่องเทคโนโลยีเรื่องวิทยาศาสตร์ช่วย แต่ก็มีสิ่งที่จะทำให้เสื่อมไปได้เร็วเหมือนกัน เพราะสิ่งที่เป็นมลพิษสิ่งอะไรต่างๆมันก็เพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้น มันก็ไม่แน่ว่าเราจะอยู่ได้ถึงเมื่อไหร่ แต่สิ่งที่แน่ก็คือพุทธองค์ตรัสว่าเราทำกรรมใดไว้ก็ตามจะเป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น นั้นเราจะยืนนานเท่าไหร่ไม่รู้ชีวิตนี้ สิ่งที่ผ่านมาแล้วมันล่วงไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาถึง แล้วก็ทำในแต่ละขณะแต่ละขณะของเรา ให้มันเป็นขณะที่ดี เมื่อเราเตรียมเรียกว่าเตรียมเสบียง ในชีวิตเหมือนการเดินทาง เมื่อเรายังต้องเดินทางต่อเราเตรียมเสบียงไว้แล้วเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรเหมือนกับเราแพ็คกระเป๋า ก็เพียงแค่ย้ายบ้านสิ่งของต่างๆที่เราเตรียมไว้มันก็จะเป็นที่พึ่งให้กับเราได้เมื่อเราย้ายบ้าน แต่ถ้าเราจะย้ายบ้านเข้าของเราก็ไม่เตรียม มันก็ไปเอาอากาศหนาวเย็นขึ้นมาเอาผ้าห่มเครื่องกันหนาวก็ไม่มี มันก็ต้องลำบาก นั้นสิ่งที่จะเป็นที่พึ่งให้แก่สัตว์ทั้งหลาย ใน บัดนี้หรือว่าในอนาคตต่อไปพุทธองค์ก็ตรัสว่าเป็นคือบุญ บุญกุศล บุญเท่านั้น ที่จะเป็นที่พึ่งให้แก่สัตว์ทั้งหลายบาปนี่ไม่เคยเป็นที่พึ่งให้แก่ใคร บุญก็เป็นเงาตามตัวไปที่ไหนก็มีความ ร่มเย็นเป็นสุข อย่างนี้ก็ให้ ทุกท่านได้พยายามน้อมเราได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์อุทิศชีวิตเพื่อพระพุทธศาสนา เราก็ฝึกที่จะเดินตามอุทิศ เราไม่ได้บวชเราก็ประพฤติปฏิบัติยิ่งโดยเฉพาะวันไหนเป็นวันพระเราก็สละเวลามาวันหนึ่งคืนหนึ่งอย่างนี้ก็เป็นโอกาสที่ดี ที่จะได้เรียกว่าฝึกเต็มรูปแบบ อยู่กับกัลยาณมิตรเรียกว่าอาศัย หมู่คณะอัญญมัญญัง ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในการประพฤติปฏิบัติ แล้วก็ขอความสุขในความสวัสดี จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
สาธ
ุ